สวัสดีครับเจอกันนะฮะวันนี้นะครับอัดมีรถขุดขนาด ยี่สิบ ตันนะครับผมของ CATERPILLAR มาแนะนำให้ชมกันนะครับซึ่งเจ้าตัวนี้เนี่ยก็ตามชื่อต้นคลิปของเราเลยนะฮะเขาเป็น CATERPILLAR รุ่น สามสองศูนย์ D Dogs นั่นเองนะครับตัวนี้นะครับนี่นะฮะแน่นอนรหัสตัว D เนี่ยเป็นรุ่นใหม่แล้วนะครับลูกค้าครับเจ้าตัวนี้เนี่ยเขาจะใช้งานเครื่องยนต์ของเขาเนี่ยเป็นเครื่อง common rail ตัวใหม่ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับไม่ได้เป็น direct แบบตัวเก่าแล้วนะแล้วก็ดูเขาเนี่ยเป็นเครื่องคอมเป็นเครื่องรุ่นใหม่นะลูกค้าครับแน่นอนเรื่องการทำงานการตอบสนองของเขาอัตราการกินน้ำมันของเขาเนี่ยก็จะทำได้ดีนะฮะมากยิ่งขึ้นกว่ารุ่นเก่าๆด้วยนั่นเองนะครับนี่บอกได้เลยว่าเจ้าตัวนี้มาหล่อมากๆสวยมากๆนะฮะสังเกตเฟรมนะฮะดำๆเมี่ยมๆแบบนี้เลยนะครับนี่เฟรมช่วงลงช่วงล่างสวยนะครับตัวนี้นะนี่ CAT สามสองศูนย์ D นะครับอ่ะเดี๋ยวเปิดฝาข้างดูกันนิดนึงนะครับนี่แผงหม้อน้ำนะฮะอยู่ตรงนี้หมดเลยกรองอากาศหม้อแบตเตอรี่จะอยู่ตรงนี้หมดเลยนะครับแล้วก็ตามสาย CAT นะเขาจะมีตัวเปิดปิดสวิตช์แบตเตอรี่ติดมาให้เรียบร้อยเลยเพื่อหยุดหน้างานนานๆหลายวันก็สามารถตัดแบตเตอรี่ตรงนี้ได้เพื่อเป็นการ save แบตรั่วไหลนะฮะไม่ให้มันรั่วไหลนั่นเองนะครับนี่แล้วก็ด้านข้างฝั่งนี้จะมีตัวสลับ control มาให้เรียบร้อยเลยตามสายรุ่นใหม่นะครับเผื่อหน้างานมีคนขับหลายคนนะก็สามารถสลับวาล์ว control ตรงนี้ให้ถนัดตามแต่ละคนขับได้เลยนะครับนี่ของดีนะฮะตัวนี้นะครับรุ่นใหม่มีมาให้ทุกคันนะครับผมนี่ด้านหลังสวยนะฮะตีโลโก้ CAT แบบนี้เลยบ่งบอกชื่อยี่ห้อชัดเจนนะครับอ่า สามสองศูนย์ D CATERPILLAR นะครับอ่ะเปิดปั๊มกันหน่อยนะครับนี่นะฮะ ปั๊มไฮดรอลิกนะครับบอกได้เลยว่าแห้งๆสวยๆนะฮะตามสายโซลงโซล่านะฮะโอลงโอลิงต่างๆเนี่ยไม่มีจุดรั่วซึมนะครับเนี่ยสายไฮดรอลิกแห้งกริบนะฮะสวยๆเลยนะครับ CAT นะฮะ สามสองศูนย์ D ด้านข้างมีช่องเก็บของมาให้เรียบร้อยนะครับนี่ช่วงล่างสวยนะฮะดำเมี่ยมเลยนะครับอ่า boom arm นะครับรอยร้าวรอยดามไม่มีนะจ๊ะตัวนี้นะฮะสวยนะครับบุ้งกี่ใหญ่ด้วยตัวนี้นะครับบุ้งกี่ห้าซีกนะเนี่ยสองสี่ห้านะฮะบุ้งกี่ห้าซีกใหญ่ๆจุใจแบบนี้ไปเลยแล้วก็ด้านบนมีตะขอยกน้ำหนักติดมาให้เรียบร้อยเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวขึ้นไปด้านบนกันหน่อยนะฮะไปดูในส่วนของเครื่องยนต์ของเขากันนะครับชึบนี่ ฮะโอเคสวยมากบอกเลยนะครับอ่าสนิมไม่มีนะฮะแพ control นะครับ แห้งกริปนะครับบอกเลยจุดรั่วซึมไม่มีนะนี่แพ control มอเตอร์สวิงนะครับแห้งสวยดีมากสายเสริงนี่ไม่มีรั่วนะฮะ O-ring ไม่มีรั่วนะครับตัวนี้นะครับนี่ แห้งนะครับบอกเลยอ่ะเครื่องยนต์นะฮะก็จะเป็นเครื่องยนต์หกสูบเทอร์โบนะฮะตามสาย CAT ยี่สิบ ตันนั่นแหละและก็รหัสเครื่องของเขาจะเป็น CATERPILLAR C หกจุดสี่ นั่นเองนะครับลูกค้าครับสวยๆแบบนี้เลยเดี๋ยวไปดูใกล้ๆกันนะครับ นะครับแทงสวยดีมากๆนะจุดรั่วซึมนี่ไม่ต้องห่วงเลยนะครับไม่มีเลยนะแล้วก็เสียงเครื่องการทำงานของเครื่องยนต์ของเขาเนี่ยก็ทำงานได้แน่นนิ่มดีมากไม่ได้มีเสียงอะไรที่ผิดปกติออกมาจากตัวเครื่องยนต์ของเขาเลยนะครับนี่สวยนะคันนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวเราปิดฝาเครื่องยนต์ของเขากันก่อนลูกค้าครับแล้วก็เดี๋ยวเข้าไปภายในนะฮะมาลองขับ test ในส่วนของแรงปั๊มกับตัวเดินของเขากันนะครับไปเดี๋ยวเราตัดไปเลยนะฮะ นี่นะครับถัดขึ้นมาด้านบนนะครับผมนี่ก็จะเป็นสภาพหน้าตาภายในนะฮะของเจ้าตัว สามสองศูนย์ ดี คันนี้นะครับนี่นะฮะหน้าจงหน้าจอเนี่ยก็จะเป็นหน้าจอสีแบบใหม่หมดแล้วนะฮะตามสไตล์รถรุ่นใหม่ของ Caterpillar นะแน่นอนสวยงามดูง่ายใช้งานง่ายมากๆนะครับตัวนี้นะฮะนี่พื้นเพินสวยนะครับอ่ะเดี๋ยวมาลองขับ test เบื้องต้นกันนะครับเดี๋ยวผมลอง test ปั๊มให้ดูก่อนเลยนะครับนี่ นี่กดตัวลอยได้นิ่มๆสบายๆนะอันนี้คือแบบว่าลองเป็นรอบต่ำสุดให้ดูนะลูกค้าครับนี่ก็ทำงานได้แรงแล้วก็ไวตามไม้ตามมือดีมากๆนะครับตัวนี้นะนี่นะฮะ control ต่างๆก็แน่นอนนะครับใช้งานได้ครบดีปกติหมดนะครับตัวนี้นะครับนี่เดี๋ยวลองฝั่งขวาให้ดูด้วยเอ้ยฝั่งซ้ายให้ดูด้วยนะครับนี่ฮะกวักบูมเข้าออกนะครับได้ปกตินะฮะตัวนี้นะครับนี่สวิงขวาซ้ายนะฮะไฟนิ่มๆใช้งานได้ครบดีหมดนะครับอ่ะโอเคเดี๋ยวมาลองตัวเดินกันนิดหนึ่งนะครับนี่เดินหน้านะฮะนุ่มๆถอยหลังนิ่มๆนะฮะนี่บิดตัวทีละข้างนะครับสบายๆนะฮะสู้แรงดีปกติเลยนะครับตัวนี้นะนี่นะฮะพร้อมบวกพร้อมลุยตัวนี้นะครับนี่ปั๊มแรงดีตัวเดินแรงดีเอาไปพร้อมลุยพร้อมใช้ได้เลยนะจ๊ะโอเคอันนี้ก็จะเป็นการพาชมนะฮะสภาพรอบคันนะครับสภาพเครื่องสภาพภายในนะฮะแล้วก็เป็นการลองขับ test เบื้องต้นนะของเจ้าตัว Caterpillar นะครับ สามสองศูนย์ ดี คันนี้นะครับก็ถ้าเกิดท่านใดที่ดูแล้วสนใจน้องเขานะฮะก็สามารถโทรเข้ามานะครับผมติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะฮะได้ที่เบอร์โทรที่ขึ้นตรงนี้ด้านบนขวามือได้เลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวพอลูกค้าติดต่อเข้ามานะฮะก็จะมีรูปของเขาละเอียดละเอียดรอบคันนะพร้อมกับวิดีโอตอนขับทดลองใช้งานของเขาแบบละเอียดละเอียดเลยก็จะมีส่งให้กับลูกค้านะครับได้ดูได้ชมกันทางไลน์อีกทีด้วยเพื่อใช้ในการประกอบการตัดสินใจนะครับคันนี้ได้บอกได้เลยว่าแห้งสวยดีทุกจุดจุดรั่วซึมไม่มีนะฮะแรงปั๊มตัวเดินของเขาเนี่ยก็ทำงานได้แน่นแรงดีหมดเลยเอาไปพร้อมลุยพร้อมบวกพร้อมใช้ได้เลยนะครับอ่าก็ได้เกิดท่านสนใจอย่าลืมติดต่อเข้ามานะจ๊ะสำหรับวันนี้ฝากไว้เท่านี้กับตัว Caterpillar สามศูนย์ ดี คันนี้นะครับถ้าเกิดท่านใดที่เราชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะฮะแล้วก็ฝากกด subscribe นะครับให้ผมด้วยเพื่อจะไม่พลาดนะฮะสินค้าตัวใหม่ของเรานะครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ